ก็โรตี พี่บอสก็มาที่ครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นตา
อ๋อ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่VowNueng and Crews ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่ สำรวจนิดนึง อยู่ที่อินเดียค่ะ วันนี้ก็คือเป็นอินเดียครั้งแรกของวาว แล้วไม่ใช่ครั้งแรกของวาวอย่างเดียว เป็นครั้งแรกของลูกของพ่อของแม่นะคะ แต่ว่าพี่หนึ่งเนี่ยเคยมาบวชที่อินเดียครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราก็จัดทริปอินเดียมาทอดกฐินที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในดินแดนพระพุทธภูมินั่นเองก็คือแบบว่าแค่อยู่ตรงนี้ก็รู้สึกแบบขลังมากๆแล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวชีวิตที่อยู่ที่นี่ครั้งแรกก็จะเป็นการกินการรีวิวบ้านเมืองของเขาในเมืองคยา เราไม่ได้มาคนเดียวด้วย เราก็พาคณะทีมงานโรสโกนะคะ มาทอดกฐินที่นี่กัน แล้วก็ถือว่าเป็นทริปทำบุญเลย เดี๋ยววันนี้พาไปทัวร์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์การใช้ชีวิตการกินการอยู่ ซึ่งแค่มาถึงเนี่ยก็เจอเด็กๆเต็มเลยอ่ะเขาเด็กๆเขามานั่งทำอะไรตรงนี้อ่ะ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปขอศึกษาก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มาที่ เขาเรียกว่าจุดพักรถนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าคณะคนไทยที่มาที่นี่เขาก็จะต้อนรับ มีโรตีกรอบต้อนรับแล้วมีห้องน้ำต้อนรับในระหว่างที่เราเดินทางไปเขาคิชกูฏนะคะ ซึ่ง ข้อมูลก็ไม่แน่นซะด้วยสิเดี๋ยวเราไปถึงที่เดี๋ยวเราไปศึกษาแล้วพูดให้ฟังใหม่นะ เมื่อกี้บนรถได้กินข้าวเหนียวหมูนะ โดยฝีมือคนไทย เพราะว่าที่เนี่ยมีวัดไทยค่อนข้างเยอะแล้ววัดไทยแม่ครัวคนไทยก็จะทำอาหารไทยให้กับชาวไทยที่มาที่นี่นะคะ เพราะฉะนั้นกินอยู่ว่าลำบากไหมไม่ลำบากเลย เพราะว่าเรามีคนไทยต้อนรับ service อยู่ที่นี่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปกินโรตี เดี๋ยวขอไปรีวิวโรตีที่อินเดียแบบแท้ๆเลยว่าจะเป็นยังไง
เดือนที่16มีทอดกฐินนะลูก เจ้าภาพกฐินมาจากเชียงใหม่
เราว่าจะพูดกล้อง
วันที่16มีกฐิน
นี่เขาอันนี้เขามานั่งทำอะไรกันเหรอคะ
ขอทานค่ะลูก
อ๋อ
ใช่ค่ะ เวลาทัวร์มาปุ๊บก็จะวิ่งมาเลยตามหมู่บ้าน
เห็นคน เขาจะวิ่งมารอเลยอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะลูกเพราะว่าออกจากวัดนี้ไปวัดนู้นก็วิ่งจากวัดนี้ไปวัดนู้นมันก็วิ่งวิ่งผลัดกันไงลูก
อ๋อ นี่ก็คือที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่มีขอทานใช่ไหมเยอะที่สุดเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีทุกที่ไม่ว่าเราไปไหนเขาเห็นเราไปที่ไหนเขาก็จะวิ่งไปหาเลยเมื่อเห็นแบบทัวร์คณะบุญต่างๆเขาก็จะมานั่งเรียงขออย่างนี้เลย เดี๋ยวเราก็ไปดูกันดูประสบการณ์การให้ของเราว่าจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้เราจะมารีวิวโรตีก่อนว่าเป็นยังไงนะ ก็คือโรตีนมข้น ก็โรตี ที่ไทยน่าจะอร่อยกว่าสำหรับเราแบบถูกปากเรามากกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันนี้เขาอาจจะมีความแบบน้ำมันจัดๆนมจัดๆแต่ที่ไทยมันก็จะมีความบางกรอบมากกว่านะคะก็ถือว่า โอเคกินคำเดียวพอ
โอเค
<laughs> เดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันนะคะว่าจะเป็นยังไงอุ้ย
ใช่ ก็คือยังไม่พอได้เสร็จปุ๊บไปเลย <laughs> ตอนนี้เรากำลังไปที่เขาคิชกูฏพอพูดว่าเขาคิชกูฏหลายคนจะชอบบอกว่าจันทบุรีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือเขาคิชกูฏที่ประเทศอินเดียครับเดี๋ยวเราดูกันว่าที่ที่พระพุทธเจ้าเดินผ่านแล้วก็เป็นที่ที่ประทับด้วยที่ที่แบบว่าไปนั่งสมาธิแล้วก็สวดมนต์เนี่ยเป็นยังไงบนเขา
ไปไหนต่อเนี่ย
แต่ว่า ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาบนเขาคิชกูฏใช่ไหม ด้วยการนั่งเสลี่ยงนะคะใช้เวลาประมาณ20กว่านาทีซึ่งเดินก็ได้นั่งเสลี่ยงก็ได้นั่งเสลี่ยงสบายกว่ามากก็มีลูกเล็กก็สบายมากเลยค่ะตรงนี้นะคะเราก็ผ่านทั้งถ้ำโมคคัลลานะที่พระโมคคัลลานะได้อยู่แล้วก็ แบบตาปรบมือแล้วเราก็ขึ้นมาบนยอดเขาตรงนี้เป็นที่ของพระอานนท์ในการที่ท่านนั่งปฏิบัติเป็นกุฏิของพระอานนท์เลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่ พ่อตรงนี้เป็นที่อะไรนะ
ที่ประทับของพระเจ้าบนเขาที่
ที่
เป็นที่ประทับเลย
อ๋อเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า
ใช่
ที่เขาคิชกูฏตรงนี้เลยนะตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเราก็มีพวงมาลัยที่เขามาขายอยู่ข้างหน้าพอดีนะคะ200
นี่เลย
รูปีเราก็ขอมาเลยจ่ายแล้ว200เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไป คือปกติคนเยอะมากนะแต่วันนี้เหมือนทางเปิดให้เราแบบมาโดยที่ private ไม่มีคนเลยอ่ะเราจะเข้าไปไหว้กันนะคะ
อันนี้เราก็พา partner Rose Gold ทุกคนนะครับขึ้นมา ไหว้กุฏิของพระพุทธเจ้าเรียบร้อยแล้วนะครับบนเขาคิชกูฏตรงนี้ก็เป็นกุฏิของพระอานนท์นะเนี่ยอันนี้ก็เป็นกุฏิพระพุทธเจ้าตรงนี้เป็นกุฏิของพระอานนท์นะครับผมซึ่งตอนนี้เราพาทุกคนมากราบขอพรนะครับแล้วก็ได้ไหว้ได้ถ่ายรูปกันตรงนี้รู้สึกขนลุกตอนที่ได้ไหว้ด้วยรู้สึกว่าแบบได้มาในที่ที่แบบเป็นประวัติศาสตร์ทางพุทธศาสนาก็คือเกือบ 2,600 ปีอ่ะตรงเนี้ยคือที่ที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่สุดยอดมากๆครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จภารกิจสักการะบูชาไหว้พระ นั่งสมาธิเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แบบว่ารื่นรมมากๆ บรรยากาศดีมากๆ เขาก็คือแบบล้อมรอบแบบไปด้วยเขาสุดลูกหูลูกตา แล้วเขาบอกว่า ถ้าอันนี้ในศาสนาพุทธเขาบอกว่าในตอนที่พระพุทธเจ้านั่งปฏิบัติที่นี่ที่เขาคิชกุฏณสถานที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นพระอานนท์เนี่ยท่านนั่งอยู่ตรงนี้เฉยก็จะมีญาติโยมมาใส่บาตรอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็เย็นมากๆเลย เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะนั่งเสลี่ยงลงไปเพื่อที่จะไปไหว้หลวงพ่อองค์ดำกัน เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไง ก็คือเป็นวัดแรกของพระพุทธศาสนาโอ้พูดแล้วขนลุกเลยอ่ะ แล้วใหญ่มากด้วยดูสิ แล้วก็เป็นที่ที่เหล่า เกี่ยวกับวันมาฆบูชาปะ
วันมาฆบูชาที่พระ1,250 รูปมารวมตัวกัน
ที่พระ1,250 รูปมารวมตัวกันที่วัดแห่งนี้ แล้วก็เป็นที่มาของวันมาฆบูชา คือเขาบูรณะให้แบบว่าเป็นวัดที่ร่มรื่นแล้วก็สวยงาม และตาม step ค่ะ ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็จะเจอกับเมืองแห่งนักขาย เขาก็จะขายผ้าขายอะไรให้เราทุกที่ในขณะที่เราเดินปฏิบัติธรรมอยู่ ก็เป็นที่ที่ต้องมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะ
ทังนามา มิ
มาเจอกันที่นี่คือว่าแน่นอนที่สุด เป็นบุญจริง ๆ ที่ได้มาเจอ แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ทุกสิ่งที่คิด คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม แล้วนั้นก็ขอให้พลันสำเร็จ แม้นว่าจะไปทางใดก็ขอให้มีคนช่วยค้ำไปทางน้ำขอให้คนมีคนช่วยอยู่ สู้ขึ้นสู่สวรรค์ นิพพานะปัจจโยโหตุสา
ตอนนี้นะคะเราก็นั่งตุ๊กตุ๊กแล้วว่าเราจะได้เหรอโอเคเรานั่งตุ๊กตุ๊กไปวัดค่ะ โอ้โหชีวิตพาลูกมาแสวงบุญบุญหายากเราเลยต้องเดินทางลำบาก <laughs>
ตอนนี้เราอยู่กันที่หลวงพ่อองค์ดำนะครับผมเป็นองค์หลวงพ่อที่สมัยพุทธกาลอดีตนะครับคือกษัตริย์ของมุสลิมเนี่ยที่ตั้งใจมาเผยแผ่ศาสนามุสลิม แต่ว่าอาจจะใช้วิธีการคือทำลายศาสนาอื่นก็เลยมีการทำลายพระพุทธศาสนาสถานที่สำคัญ แต่ว่าหลวงพ่อองค์ดำเนี่ยเมื่อมาถึงแล้วกลับไม่ทำลายแล้วก็ยังอยู่ปล่อยไว้ให้อยู่อย่างนี้ ซึ่งก็เลยรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มากแล้วก็ท่านช่วยในเรื่องของเป็นโรคภัยต่างๆด้วยนะครับ
อันนี้เอาน้ำมันทาทำไมกัน
เป็น ความเชื่อว่าถ้าหากว่าเราเอาน้ำมันทาก็คือเอาน้ำมันลูบไล้ท่านแล้วก็อีกครึ่งขวดเนี่ยเอามาทาบริเวณที่เราเจ็บป่วยเช่นผมเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมก็คือตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นการนำเขาเรียกว่าพรของท่านเนี่ยมาทำให้เราหายดีก็เดี๋ยวเราก็จะ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับข้างขวาด้วยนะข้างซ้ายไม่ค่อยเป็น
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปตลาดพุทธคยา พี่บอลก็มาครั้งแรกเหมือนกันเนาะ
ครั้งแรกเลย
เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นตา
อ๋อ
ที่เคยไปมาอันนี้เป็นที่หนึ่งเลย
ตอนนี้เป็นที่หนึ่ง
เมื่อกี้วัววิ่งสวนไปเมื่อกี้
วัววิ่งสวนมา เดี๋ยวเราลงตุ๊กๆก่อนนะคะ นี่ก็คือร้านชุดผ้าสาลีนะคะเดี๋ยว ผ้าเขาดีมากเลยนะและราคาก็ไม่แพงด้วยแล้วเวลาซื้อที่นี่นะเขาบอกว่าต้องต่อไปเลย 70% 60% ที่นี่ไม่มีราคาตายตัวนะคะ
มาซื้อทำไมผ้าสลี
อ๋อผ้าสาลีวันนี้เรามาซื้อผ้าสาลีเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้นะคะเรามีทอดกฐินที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เราก็เลยจะมีความแบบว่าใส่ชุดผ้าสาลีในการทำบุญเพื่อให้ได้ feel อยู่ที่อินเดียแล้วก็มีไปที่เกี่ยวกับนางสุชาดานะคะก็คือเราก็จะใช้ชีวิตด้วยการใส่ชุดคนแบบเป็นประหนึ่งเหมือนเป็นคนที่นี่เลยนะคะ
ให้เหมือนมหาราณีมหาราชาใช่ไหม
ใช่เราจะได้แบบ feel เหมือนเราเป็นมหาราณีมหาราชานั่นเอง
ครบทุกอย่างค่ะ อันนี้มันเป็นสำหรับหน้าเหรอ
คืออันนี้เป็นอันนี้คือหลักแต่ว่าอันเนี้ย ที่นี่เราก็มาแจกที่วัดไทยพุทธคยานะคะ เป็นที่แจกทานวันนี้ ซึ่งเป็นวัดของประเทศไทยนั่นเอง ในประเทศอินเดีย
อันนี้เป็นที่เราหามานะ500 ชุดนะฮะก็คือมาแจกให้เด็กๆเนาะเด็กๆมาแล้วนะครับแล้วนี่ก็เป็นทุนการศึกษาที่เราจะแจกให้น้องๆด้วยนะครับผมก็
เด็กๆที่อินเดียนะคะ
รวมๆกันมานะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมบุญกันึ่เนาะ
ซ งเด็กๆที่นี่ก็จะแบบขาดแคลนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีหน้าเด็กๆก็เราเดินมาเป็นขบวนเลย
อ๋อแล้วก็ต้องบอกว่าเด็กๆกลุ่มนี้500 ชีวิตเนี่ยครับคือเด็กๆที่เรียนหนังสือแล้วก็เป็นเด็กๆที่เคยบวชถือศีลทำบุญด้วยก็คือเรียกได้ว่าแบบเป็นน้องๆที่แบบน่ารักใจดีด้วยเราก็เลยมาแจกข้างหลังนี้ก็เป็นเด็กๆน้องๆนะฮะที่วันนี้มารับทานที่เราจะแจกแล้วก็ทุนการศึกษาด้วยนะครับ
ทั้งหมด โอ้เยอะมากวันนี้ 500 คนนะคะ ซึ่ง เป็นเด็กๆชาวบ้านที่นี่นะคะ ที่เขาขาดแคลนมากๆ ซึ่งวันนี้เรามาแจกเราก็รวมอาหารแห้งต่างๆ ให้น้องๆเนี่ย
อืม
ประมาณ 500 ชุดนะคะซึ่งแล้วเด็กๆครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเด็กที่จะมาศึกษาธรรมะที่วัดไทย
อืม อืม
ด้วยก็คือเป็นเด็กๆที่ยังขาดแคลนอยู่แต่ก็แบบศึกษาปฏิบัติธรรมด้วยซึ่งถือว่าเป็นเด็กที่ประพฤติดีน่ารัก
ครับ
แล้วก็มีกลุ่มของชาวบ้านแถวนี้นะคะ ที่มารอ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเด็กๆจะดีใจแค่ไหน
แจก
1 2 3 สาธุ โอเคโอ้โหนี่
เป็นคนมีอยู่
ภะคะวันตังอภิวาเทมิ